อืมคุดใส่น้อง สภาพ เนี่ยเขาจะเอา อืมไอ้ข้าวเหนียว ทั้งฝุ่นทั้งโคลน โอ้โห ส้มติง อ่าขึ้นบ้านนะคะคราวนี้ขึ้นบ้านนะคะ โอ้โหทั้งฝุ่นทั้งโคลน ข้าวผัดน้องหมา เสร็จร้อนๆเลย อีกรอบนะเมื่อเช้านี่หมดไปรอบแล้ว แล้วนี่รอบเย็น ใหม่ๆเลย ร้อนๆเลย ใหม่มากร้อนมาก